มากินข้าวกันจ้า มากินข้าวกันไอ้หนู <laughs> อร่อยป่ะลูก อร่อยป่ะ ข้าวไข่เจียว กินข้าวไข่เจียว ใส่พริก ใส่หอม ใส่กะเพราด้วยนะในนี้ กับนี่เลย ต้มมะนาวดอง ต้มจืดมะนาวดอง ฟักแฟง อืม ชิมก่อน เคยกินหรือเปล่าเนี่ย มะนาวดอง ฟัก เดี๋ยวมันจะมี มันจะมีฟัก นี่ คนละชนิด ฟักของคน คนชาวเผ่า เขาให้มาเมื่อเช้านี้ ใส่สองอย่างเลย อืม อืม อร่อย ตายแล้ว อืม อร่อยมะนาวดองด้วย หอม อืม อยากให้คนให้ ให้ฟักกินด้วยจังเลย ว้าว อร่อยจริงๆ อร่อยไม่ใช่อร่อยจริง เล่นๆนะ อืม ใส่เกลือเม็ดกับ ใส่เกลือเม็ดกับน้ำ น้ำมะนาวดองเท่านั้นเอง ใส่น้ำมะนาวดองด้วย รสชาติมันเลยหอมๆนัวๆ อืม อร่อย อร่อยจริงๆเลย ไม่ใช่อร่อยเล่นๆ อืม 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 ว่าไงหนู อร่อยจริงๆ อืม มะนาวดอง แซ่บ ดูไอ้หนูมัน อืม เอาอะไรอ่ะ อืม แม่กินข้าวอยู่หนูจะเอาอะไรเนี่ย อืม ดู Matza kl ขอบคุณที่ดูชมคลิปให้นะจ๊ะ จะสองพันแล้วจ้า ขอบคุณมากเลยค่ะแก้วสุด love love ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งร่างกายแข็งแรง โชคดี โชคดีนะจ๊ะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมคลิปยายนะจ๊ะ อืมใครอยู่ใกล้อยากให้ได้ อร่อยจริงๆนะ ไม่ใช่อร่อยเล่นๆเลย เวลาทำอะไรแล้วไม่เคยโกหกว่าไม่อร่อย อร่อยจริง อืม